สวัสดีค่ะได้เวลา say hello มวลน้ำกับกะละแมเช่นเคยนะคะข่าวแรกค่ะเราไปครัวน้ำใจไทยกันก่อนเลยค่ะ
ยกครัวน้ำใจไทยมาแจกผู้ประสบภัยที่วัดพระยาสุเรนวันก่อน โอ้โห นี่ยายไก่มีสุข เห็นคุณยายคนนี้หูไม่ค่อยดีก็เลยหากระบอกมาตะโกนสื่อสารกับคุณยาย จนได้เรื่องออกเก็บตกนี่ละค่ะดูเอา
ด้วยค่ะ
จ้ะค่ะ
กะละแมฝากยามายายรู้จักกะละแมไหม
กะละแมรู้จักกะละแมไหมแม่ ไม่รู้จัก
ว่าไม่รู้จักยายรู้จักสรยุทธ์ไหม
สรยุทธ์นักข่าวอ่ะ
อ๋อ สรยุทธ์รู้จัก
รู้จักไหม รู้จัก
ตายแล้วเดี๋ยวต้องไปเปิดเก็บตกให้คุณยายดูแล้วต้องชวนแดนด้วยอะไรด้วยปะโถคุณยายอ่ะนี่ดูที่ราชบุรีดิโอ้โหแต่ละคนอยากจะมาแดนซ์ออกเก็บตกกันทั้งนั้นเอาไปชมค่ะ แฟนรายการอะไรคะ เก็บตก
ไปสนทนาเฮฮากับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่ศูนย์พักพิงชั่วคราวที่ราชบุรีเมื่อวันก่อน คุยไปคุยมา ถึงได้รู้ว่าแฟนเก็บตกชอบ 365 ท่าเต้นท่าเดียวของยายกะละแมที่สุด อย่างนี้ก็ต้องขอดวลกันหน่อยแหละพี่น้อง
น้องกาแล้วแม่เก็บ น้องกาแล้วแม่สวยไปหมดน้องกาแล้วแม่เก็บตกเอ้า น้องกาแล้วแม่สวยไปหมดหนูไม่เข้าใจว่าพี่เอาตูดมาชนหนูทำไมคะ หนูเข้าใจว่าพี่ใหญ่หนูเข้าใจค่ะ โอ้โหของพี่เขาแน่นอนละแหมแดนซ์กันเมามันกันเลยกันพี่สุดท้ายนี่พยายามดันใหญ่เลยนะพยายามดันกันใหญ่เลยนะออกเก็บตกกันทุกท่านแล้วนะคะเห็นกันนะคะทุกคนนะคะได้ดูอยู่นะคะที่ราชบุรีอ่ะบินฉิวไปอเมริกากันบ้างดีกว่าแมวตัวเดียวคุณรู้ไหมเขาเอาเฮลิคอปเตอร์นะโอ้โหลงทุนทำข่าวกันเลยทีเดียวแมวตัวนี้คืออะไรยังไง
ตาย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 แมวขึ้นไปนั่งจุ้มปุ๊กบนต้นตะบองเพชรสูงถึง 6 เมตรเฉยเลยนะคะ Fox TV ก็ทุ่มทุนสร้างบินถ่ายภาพกลางทะเลทรายแถวรัฐแอริโซนากันเลย โอ้โห นี่ขนาดหนามแหลมเฟี้ยวน้องเหมียวยังบ่ยั่นแต่ดันตื่นหอแอบลงมาเมื่อไหร่ก็ไม่แอบมาบอกด้วยนะตะเองเมียว
คือขึ้นไปได้ยังไงเอางี้ดีกว่าคือคิดยังไงถึงขึ้นไปแล้วตอนขึ้นไม่เจ็บหรออย่างนี้โอ้ตายแล้วแหม อยากจะคุยกับแมวให้รู้เรื่องนะเอามาถึงคำคมใช้สติแก้ปัญหาใช้ปัญญาตัดสินใจน้ำมามากสักแค่ไหนเราคนไทยไม่ทะเลาะกันอันนี้จริงมากเลยนะตอนปวดหัวเยอะอยู่แล้วนะบ้านเพื่อนต้องท่วมอย่างนี้นะอย่าทะเลาะกันดีกว่าคุณลดาวานอานนท์สิริโชติอยู่ชลบุรีค่ะหมดเวลาของกะละแมและเก็บตกแล้วลาผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ฉันก็โดนเหมือนกัน เขาก็โดนเหมือนกัน ใครก็โดนทั้งนั้นเพราะฉะนั้นไม่เป็นไร
เจ้าของคลิปรับรางวัลด้วยค่ะ
เก็บตกจบแล้วโย เรามีสระว่ายน้ำที่รวมกัน